โอ้สุดยอด โอ้ เพื่อนๆนะดูนะครับ อืม อ่ะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราได้เข้ามาในโรงเรียนครับเราก็จะมากราบสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนวัดบ้านต้านะครับเอ้ยโรงเรียนบ้านต้านะเพื่อนๆนะก็จะมีพระพุทธรูปองค์นี้ที่ตั้งอยู่นะครับเป็นที่อ่าสักการะบูชาของใครๆหลายคนที่เข้ามาในโรงเรียนมาเล่นกีฬามาอะไรก็ต้องมากราบไหว้พระอ่าพุทธรูปรูปนี้นะเพื่อนๆนะ สาธุนะ นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่อยู่นานที่สุดนะฮะที่ยังอยู่คู่โรงเรียนบ้านต้านะฮะข้างหลังเพื่อนๆนะฮะข้างหลังก็ยังมีอ่าเขาเรียกว่าพวกหญ้าพวกอะไรขึ้น เยอะแยะมากมายเลยนะ พี่ก็ ไม่ออกเดี๋ยวจะพาเพื่อนนะครับเดินเดินเดินมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ ไอ้ตรงนี้นะฮะคือเป็นทางขึ้นโรงเรียน ในในโรงเรียนบ้านต้านะฮะ ยังมีนะฮะยังมีชื่อโรงเรียนนะเห็นไหม อ่านั่นไงชื่อโรงเรียนบ้านต้าสำนักงานศึกษาอำเภอเมืองลำปางนะก็ยังมีป้ายเก่าอยู่เก็บอนุรักษ์ไว้นะให้ลูกหลานได้เห็นได้ชมกันนะครับ บริเวณ บริเวณอ่าโรงเรียน บ้านต้านี้ครับก็จะมีต้นไม้อยู่สามต้นที่คู่คู่ โรงเรียนก็มีต้นคูณต้นสำฉาแล้วก็อีกต้นหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ต้องถามคนเฒ่าแก่ดูก่อน ใหญ่จริงๆครับนะ ก็เดี๋ยวเรา จะมาดูชมต้นสำฉาอีกรอบหนึ่งเพื่อนนะ โอ้โหเพื่อนๆครับ หลังจากที่ผมได้เดินเข้ามาในบริเวณโรงเรียนนะครับ ซึ่งเราจะเห็นต้นสำฉายักษ์ต้นนี้นะเพื่อนนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ อายุประมาณร้อยกว่าปีนะเพื่อนนะ สังเกตครับโครงสร้างต้นเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่กิ่งก้านสาขา นะเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวลำต้น โครงสร้างหรืออะไรต่างๆ เนี่ย ใหญ่จริงๆครับ ต้นนี้นะครับ โอ้โหนะ อยากให้เพื่อนๆได้มาดูนะครับ ดูนะสังเกตนะครับเพื่อนๆนะครับ
<laughs>
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ต้นฉำฉานะครับ ซึ่งอยู่ภายในบริเวณโรงเรียน บ้านต้านะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ฉำฉาที่ใหญ่มากๆนะเพื่อนๆนะต้นนี้มีอายุประมาณร้อยกว่าปีมาแล้วนะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนร้างนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ คือต้นฉำฉายักษ์ ยักษ์จริงๆนะเพื่อนๆนะสังเกตนะครับว่า ใหญ่จริงๆนะครับ ต้นนี้ประมาณถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ ประมาณเกือบสิบคนโอบก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน เอาตัวผมเป็นคนแรกเลยที่จะมาลองโอบดูต้นสำฉานะครับต้นนี้นะครับ ดูนะเพื่อนนะ โอ้โห โคตรใหญ่จริงๆครับ ใหญ่จริงๆครับ ดูนะครับ ผมมีโอกาสได้สอบถามคนเฒ่าคนแก่นะครับ ต้นนี้นะครับเขาบอกว่าอายุประมาณร้อยกว่าปีแล้วนะครับ โอ้โหขนลุกจริงๆนะครับ ต้นนี้เพื่อนนะดูสังเกตนะครับ
ผิวเปลือก
เนาะ
สวยมากครับ
ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินวนรอบดู ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ในบริเวณรอบต้นสำฉานะครับ สิ่งที่เราจะได้เห็นได้ก็คือนี่นะครับ ต้นไทรนะเพื่อนๆ ต้นไทรนะครับ มากอดต้นสำฉานะครับ โอ้โห Amazing มากๆเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่คู่กันจริงๆนะเพื่อนๆนะตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับ โอ้โหใหญ่จริงๆ
เขาเรียกว่ากาฝากเหรอ
ใช่ป่ะ กาฝาก เออ นะครับ ต้นนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยของเป็นของอ่าท้องถิ่นนะครับ เป็นของ เทศบาลเรียบร้อยนะครับ ห้ามตัดนะ เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์ต้นสำฉาไว้ ต้นนี้นะครับ อยู่ในบริเวณ เขต โรงเรียนบ้านต้านะครับ เนื้อที่ประมาณเกือบ ประมาณหนึ่งไร่อ่ะ ผมว่าผมดีเขาข้างนะ ประมาณ ไร่กว่าๆก็ว่าได้นะครับ ต้นนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ต้นสำฉาต้นนี้นะ กินเนื้อที่เนี่ย เพราะถ้าเกิดผมเดาประมาณเกือบ เกือบครึ่งหนึ่งของโรงเรียนละ ใหญ่จริงๆครับ เกือบครึ่งหนึ่งของโรงเรียนละ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูว่าไอ้ต้นนี้นะครับ ว่ามันมีความใหญ่ความกว้างขนาดไหน ถ้าเกิดผมเดานะ จากนี้ไปหาตรงมุม ตรงมุมนะเพื่อนนะ ตรงมุมต้นต้นโน่นต้นมะพร้าว ประมาณยี่สิบเมตร ยายน้อยยายน้อยอยู่บ้านต้าใช่ไหมครับ
ว่า อยู่บ้านต้า
ถามหน่อยไอ้ต้นชำฉาที่อยู่โรงเรียนน่ะยายน้อยเห็นมาตั้งแต่เด็กไหม
เห็นแต่เด็กแหละ
เหรอ
อ่า
เห็นตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมแล้วตอนที่ยังเด็กน่ะต้นต้นโตต้นใหญ่
เออ ต้นใหญ่
ต้นใหญ่เลยเหรออ๋อ
ออมบ่คุยอะบ่
แล้วตอน เหรอครับแล้วพูดถึงว่าตอนนี้ยายน้อยอายุเท่าไหร่แล้วครับ เย
ได้แปดสิบ
แปดสิบ
ปลายแล้วก็บ่อันหลักสตังค์
ลุงโยนขอถามนิดหนึ่งลุงโยน โรงเรียนบ้านต้านะครับมันมีต้นสำฉาอยู่ต้นหนึ่งลุงยูนมีโอกาสได้เรียนโรงเรียนนั้นไหม
เรียนเคยเรียนอ่า
เรียนใช่ไหม อ่าลองลองเล่าประวัติโรงเรียนนี้ครับว่าเป็นยังไงต้นสำฉาต้นเนี้ยเป็นยังไง
ต้นฉาตอนนั้นลุงเข้าไปแต่โตแล้ว
โตแล้วเหรอ
เออ
เหรอ
นั่น
นั่นนะลุงไปอะ
อ๋อ แล้วครับ
โตแล้วอ่า
สาน่ะนะ
แล้วมันมีความอาถรรพ์อะไรมีอะไรพิเศษไหมในเรื่องของต้นสำฉาเนี่ย
คงบ่มีแต่บ่เคยได้ข่าวว่ามี
ไม่มี เหรอครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถามป้าหนุ่ยป้าหนุ่ยต้นสำฉาที่อยู่ในโรงเรียนป้าหนุ่ยเห็นตั้งแต่เด็กอะแล้วไง
เห็นตั้งแต่เด็กจำความได้ก็เห็นแล้ว
นะ ป้าหนุ่ยป้าหนุ่ยได้เรียนได้ได้ต้นได้ได้ได้เรียน
ได้เรียนในโรงเรียนนั้น
เหรอ
ใช่
อ๋อ
เรียนจนจบป สี่
ตอนที่ป้าหนุ่ยเข้ามาใหม่ๆพูดถึงว่ามันก็ยังต้นต้นใหญ่เหมือนนั้นไหม
มันต้นใหญ่ขนาดนั้นแหละ
ต้นใหญ่ แล้วตอนนี้ป้าหนุ่ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้อายุหกสิบห้าแล้วค่ะ
หกสิบห้าหกสิบห้านั่นหมายความว่าต้นนี้ก็ประมาณร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีเนาะอ๋อ
อ่า
เพื่อนๆครับผมมีโอกาสได้สอบถามอ่า คนที่อยู่บริเวณตรงนี้ที่มีโอกาสได้เรียนโรงเรียนบ้านต้าแห่งนี้เขาบอกว่าต้นสำฉาต้นนี้นะครับเมื่อก่อนไอ้ตรงนี้นะครับเป็นโพรงสามารถที่จะมุดทะลุไปฝั่งโน้นได้นะครับแต่ด้วยอ่าเขาเรียกว่านะอายุของต้นสำฉาต้นนี้นะครับร่วมร้อยกว่าปีมันก็จะ อ่าอะไรวะนะครับ มีการขยายตัวมีการปกปิดหมดนะครับไอ้ตรงนี้นะครับจริงๆนะครับเขายังบอกว่าผมก็เคยถามว่าน้องแก่บอกว่ามันมุดได้จริงๆมันจริงสมัยก่อนยังเด็กแต่ตอนนี้มันโตแล้วมันเลยปิดไปหมดแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าไอ้ตรงนี้สามารถที่จะทะลุได้นะ สุดยอดจริงครับ Amazing โอเคนะครับเพื่อนนะครับหลังจากที่เรามีโอกาสได้มาแล้วเราก็ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางครับเพื่อที่จะจุดธูปขอพรนะฮะเผื่อจะโชคดีนะครับเดี๋ยวนี้ผมเตรียมธูปมาแล้วเพื่อนนะเพราะว่าจะได้ขอพรต้น จามจุรียักษ์นะครับนานๆทีจะมีโอกาสได้เจอนะเพื่อนนะ การขอพรเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรไม่ลืมนะครับเวลาเรามา เจอสิ่งใหญ่ๆสิ่งมหัศจรรย์ของหมู่บ้านเนี่ยเราก็จะจุดธูป ขอพรอธิษฐานละกันนะครับ ใกล้วันใกล้วันหวยออก <laughs> ใกล้วันหวยออกนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆนะ จุดธูปนะครับ ไอ้ตรงนี้ขอโทษนะ เหมือนเส้น ชีพจรเลย เลือดนะดูดีนะเหมือนกันนะโอเคนะครับ เกิดว่าโชคดีก็ มา แก้ เอาอะไรมาถวาย จริงไหมกิ๊บ โอ้โหเพื่อนนะ เพื่อนๆครับเห็นวงกลมนี้ไหมมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะมันเหมือนกับว่าเป็นแผ่นเปิดนะทำให้เรามองเห็นตัวเลข อันนี้คือผมพูดจริงๆนะตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเพื่อนนะมองดูแล้วกันอันนี้เป็นเลขอะไรเนี่ยคล้ายๆผมไม่แน่ใจนะ เห็นไหมครับ อันนี้ขนาดผมยังไม่ลงแป้งนะ เห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้เลขอะไรผมไม่รู้นะ เห็นไหมฮะเนี่ยมันลงมาเนี่ย ลงมานี่นะ อ่า ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยดูไปค่อยๆตีไปกัน เพื่อนๆครับต้นฉำฉาต้นนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะมาดูนะขอ ให้เพื่อนๆนะครับมาได้นะครับที่บ้านต้านะตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้ ติดตั้งอยู่ที่ โรงเรียนโรงเรียนบ้านต้านะครับใครอยากมาดูได้นะครับต้นฉำฉายักษ์อายุกว่า ร้อยปีกว่านะครับมาเยี่ยมชมกันได้นะเพื่อนนะครับผม